หนึ่งปลาออก เออ
หน่วยขาวๆบ่ทันแก่บ่
ไว้อันขาวๆที่มันแก่
บ่
อืม มันเขียวๆมันยังอ่อน เออ ตาย กัด กูมันมากับบ่มี อัดทิ้งเพื่อกบ นี่ เหี้ย เมื่อคืนนี้จะโดอยู่ส่วมขึ้น ยกแห่ นี่ตัวมันบกแก่ตัวแก่มันสีขาวๆนี่
นี่เด้แก่แล้วบ่เนี่ย
ต้องแก่แล้ว เก็บไปแล้วกินบ่หมด แก่มันตัวแก่มันเป็นแบบนี้ ขาวๆหล่นลง
นี่ตัวแก่นี่แดงๆนี่
เออ เออ ในมันสิหล่น ใช่ไหมในมันก็หล่นอืมในมันหล่นเลย ในดำดำ
ยอดนี่ก็ได้ตัว
หืม
ยอดนี่ก็ได้ตัวนี่
ก็ได้ มันออก เรียกยังมาเหนียวใส่ แหกเหนียว
นี่อันนี้ต้นอันนี้เพิ่นได้นี่
ได้เลย
ต้นทับทิมเพิ่น
อืม
ที่ใต้แน่บ่ใต้แน่
ใส่อันนี้ดิ ใส่ปุ๋ยหลายสิ
อืม
เป็นภูเขา